สวัสดีครับ ครับผมในวันนี้ จะพามาเยี่ยมคุณยายสาลิกาครับผมมาดูความคืบคืบหน้าเนาะครับ ก่อนจะได้เดินทางกลับบ้านครับ ไกลวันแล้วครับผมแม่ๆครับ ต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเนาะครับผม ที่ช่วยเติมคะแนนให้กับคุณยายสาลิกาเนาะครับผม เล่นฝุ่นครับ ฝุ่นครับ อันนี้จะเป็นแผลอีกครั้งหนึ่งนะอุ้ยหางหาง ยังแม่นเข้าใกล้บ่ได้ครับ อืม ตื่นเต้นบ่ ตรงนี้จะเป็นแผลใหญ่ครับผมฝั่งนี้ ได้ครับผมคุณยายจะเดินทางกลับวันที่สิบสามตอนเช้านะครับผมวันที่สิบสาม เดี๋ยวควานสมหวังนะครับผมกับควานเล็กนะครับผมจะมารับ แผลแผลเริ่มแห้งนะครับผมเริ่มแห้งนะครับผม เล่นดินอีกละ นั่น ไงงองครับผมเอฟเฟกต์มานะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้คุณตามาขุดนะครับผม โอ้ เต็มหัวเลย ขุด ทำที่ขึ้นนะครับผมนะ เดี๋ยวจะให้รถรถเข้ามาถอยถอยเข้ามาตรงนี้นะครับผมนะจะเปิดขึ้นตรงนี้เลยครับผมนะ อยู่ติดกับ กกหลักแล้วครับผมนะ จะไม่ขึ้นที่อื่นครับผมทำที่ขึ้นตรงนี้เลยครับ นะเปิดฝาท้ายก็พอดีครับผมพอดีนะบางช้างก็เดินขึ้นมาจากฝั่งนู้นครับผมนะ ถ้าเดินไปไกลเดี๋ยวคุณยายจะระแวงอีกนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับผมข้างบนก็มางออกแล้วครับผมมางสังกะสีออกแล้วครับ เหลือแต่ โครงโครงไม้นะครับผมโครงไม้ยูคานะครับผมนะสังกะสีไปเมื่อแล้วครับนะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นสังกะสีของเราเองนะครับผมนะ เอากลับบ้านด้วยครับผมนะ ยังเหลือเกยใหญ่ครับ แต่คุณตาคุณยายตื่นเต้นครับผมนะจะได้กลับบ้านครับ เตรียมไปแล้วครับผมนะฝั่งนี้ อันนี้เป็นพันหญ้าครับผมเป็นพันหญ้านะครับไปปลูกไปปลูกที่บ้านครับ ดูรถรดน้ำไปแล้วครับผมนะไปถึงนู้นก็พอดีครับ ออกพอดีครับ ทางนี้จะใส่ใส่ กระสอบนะครับผมนะจะชื้นนะครับ รดน้ำคอย นะ ทางนี้จะเป็นพันหญ้านะครับผมนะเอาไปจากนี่แหละครับผมไปปลูกที่บ้าน เตรียมของไว้หมดแล้วครับผมนะ รอแต่วันที่สิบสามตอนเช้านะครับผม ส่วนทางนี้จะเป็นบ้านพักครับ บ้านพักไปแล้วนะครับผมคุณตาทำอะไรอยู่เนาะครับผม
ปอกอ้อยครับครับสวัสดีครับ
ปอกอ้อยปอกอ้อยครับผมวันนี้
ปอกอ้อยครับ ขอบคุณมากครับ
โล่งเลยครับผมในนี้โล่งเลยอันนี้รื้อด้วยไหมคุณตาเนี่ย
อันที่รื้อด้วยยังไม่รื้อถึงถึงวันนั้นก่อนเดี๋ยว
ใกล้วันก่อนใกล้วันก่อนเดี๋ยวรื้อไปหมดก็ ไม่มีที่นอนนะครับ
ไม่มีที่ ต้องนี่ด้านนี้รื้อหมดเลย
รื้อหมดสังกะสีเราหมดใช่ไหม
สังสีเราหมดเหลือแต่บ้าน
เหลือเหลือแต่บ้านนะ
บ้านของเขา
อืม เอาแต่สังกะสีไปเนาะครับผม ไม้จะไม่เอาไปครับนะ นี่ครับผม จัดการเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วครับผมนะแพ็คใส่ถุงอย่างดีเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสังกะสีครับผมสังกะสีนะ จะเอากลับไปเพราะครับ พอได้มีประโยชน์ที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นอะไรเป็นถ่านมัน ขยูงครับผมถ่านครับผมถ่าน เอากลับบ้านไปด้วยครับผมนะ เตรียม สิ่งของสัมภาระแล้วครับผม ครับผม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เรือแล้วคุณยายทำอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้าทำกับข้าวจ้า วันนี้ต้มขาไก่จ้า
เดี๋ยวครับรื้อสังกะสีออกนะครับผมจะไม่มีที่นอนนะครับ
ออกแล้วจ้า
<laughs>
เมื่อเช้าก็ไปฉีดวัคซีนก็ไม่ทันเขา
ไปฉีดวัคซีนนะไม่ทันเขาเนาะ
ไปเอา ไปเอาคิวไปทันเขาเขาเต็มสามร้อยก่อน เลยกลับมา พรุ่งนี้จะไปใหม่อีก ไปแต่เช้าเลย
นะครับผมนะขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผมที่เต็มคะแนนนะครับผมนะช่วยคะแนนค่ะ ให้กับคุณยายสาลิกานะครับผม สะสมคะแนนนะครับผมเดินทางกลับบ้านนะครับผมวันที่สิบสามครับ รื้อออกหมดเลยครับผม สังกะสีนะครับผม แต่เหลือไว้เหลือไว้เฉพาะเนี่ย เฉพาะเสานะครับผม เสาไม้ยุคานะครับ เอาไปก็ หนักรถนะครับผมนะไปหาที่บ้านยังได้อยู่ครับ โอ้ยกล้วยหอมจะร้องตามบ่นี่ครับผม ครับผมสิบล้อจะมาจอดตรงนี้ครับผมนะ ถอยหลังเข้าตรงนี้เลยครับผมกล้วยหอมก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ กล้วยหอมก็จะเห็นนะครับผมนะเดี๋ยวไปตัดหญ้าออกให้กล้วยหอมมาส่งยายเลย <laughs> อยู่อยู่ไม่ไกลกันครับผมอยู่ไม่ไกลกันครับ อือ มักจะได้ครับผมเล่นดินนะ ตื่นเต้นแล้วบ่ยายขึ้นรถง่ายๆเด้อวันที่สิบสาม ยายยายบอกยายยังไม่รู้ตัวเลยครับผม ว่าจะพาไปวันไหนนะครับผม ส่วนน้องกล้วยหอมจะอยู่ฝั่งนี้ครับผมอยู่ติดกันด้วยครับผม อันนี้จะเป็นที่ขึ้นครับผมเป็นที่ขึ้นเนี่ยกล้วยหอมก็อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะแหวกไปหา ลูกสาวจักหน่อยครับ ไปจอบเบิง <coughs> นี่ครับผมมุดป่ามาเลยครับ ฝั่งนู้นจะเป็นท่านสสครับผมสสจอมป่วนครับ ฝั่งนี้จะเป็นเลขาหอมครับผมเลขาหอม ยะ ได้ยินเสียงแล้วบ่ ฮะ ไปส่งคุณยายนะบ่มื้อนี้ ฮะ วันที่สิบสามไปส่งคุณยายนะ อุ้ย ผู้ใดมากินกำลังแซ่บเลย พอมากวนครับผมมากวนดู คอกจะพังหมดแล้วครับผม ฝั่งนี้ก็ไปเลยครับผมดูชนชน เอียงซ้ายเอียงขวา หอมหูว่ายายสิกลับเลยได้นี่ ยายสิกลับบ้านเลยได้ หอมบอกไม่รู้เรื่องครับผมไม่รู้เรื่อง เด็กหน่อยประทันหูคว่ำ <laughs> นี่ ขาลังมาแล้วดูดูครับ มันเป็นยังไงมาเหยียบแทะขาฮะ แสบบ่ ไงดู กินหยังกินหยังเป็นตาแสบแท้ เป็นตาแสบแท้ลูกหลาน <laughs> มาดูมาเบียดมาเบียดครับ นะครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแม่ๆครับนะต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากแม่ๆเนาะครับผมนะวันนี้พามา มาอัปเดตนะครับผมก่อนจะกลับบ้านนะครับผมคุณตาคุณยายตื่นเต้นนะครับผมมางสังกะสีออกจนเกือบเมดแล้วครับผมนะหอดชีวมีมองนอนนะครับ เอ้ยทาแป้งคือกันคือกันกับยายเลยครับ นี่ นี่ดู ขาหลังขาหลัง ไปวะ นี่นี่ แตะไม่ได้นะครับ นี่จ้ะ <laughs> นะครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้พ่อควานด้วยเด้อครับผมนะ ขอบคุณครับขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าก่อนจ้า จ้า <laughs> ยังไงขี้ดื้อขี้ดื้อไง เฮ้ยยางตามอ่ะ เอา เอา ขอบคุณครับผม